สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกคน วันนี้เราปามาแอวแปะ มาร้านหิมไม้ปลายนา สวัสดีเจ้านกแก้ว ไอ้มีรถถีบเท้า วันนี้ปามาแอวแปะเจ้า เมืองแปะ โอ้ นี่ มีเสื้อผ้าขายตัวเจ้า ก่อนเข้า ผ้าถุงน่ารักเชียว ร่มไม้ปลายนาอีกว่ะ บรรยากาศดีเจ้านี่ เมืองแป้เป็นที่พักตัวเนาะ แม่นก็ น่าจะเป็นที่พักตัว อันนี้เป็นที่พักตัวกะเจ้า หรือว่าเป็นร้านกาแฟ
ฮะอะไร
อันนี้เป็นที่พักตัวกะเจ้า หรือว่าเป็นร้านอาหารอย่างเดียวเจ้า
ร้านอาหารที่พักก็มี เป็นห้องห้องห้อง
อ๋อ ที่พักก็มี
เป็น เจ้า
มีที่พักมีร้านอาหาร เปิดสิบเอ็ดโมง
เจ้าร้านอาหารมีที่พัก
แต่แถวนี้เป็นห้องเมืองแปะนี่เป็นห้องอะไรอย่างหาเจ้าแถวนี้
นี่คือผมไม่ไปนะนะ
เอิมแม่นเจ้าหุ่มไม้ไปนะทุ่งโฮ้งกะเจ้า
ทุ่งโฮ้งเออเขตทุ่งโฮ้ง
เขตทุ่งโฮ้งเนาะทุ่งโฮ้งลมไม้ไปนะ
เจ้า ผมไม่ไปนะ
โอ้ เปิด
มีที่พักพร้อมอาหารการกิน
โอ้ ที่พักนี่คืนเท่าไหร่นี่เจ้า
ก็มีหลายหลายราคาเจ้า
หลายราคาเริ่มต้นตั้งแต่
เจ้าถาม ถาม
น้องเขาได้แต่
น้องเขานี่เจ้า
เห็นแก้วเออน้อง
เขารู้
กำลังมาวันนี้มางานเลี้ยงเจ้า
ถามดูเป็นยัง
เจ้าอู้บรรยากาศลมลื่นดีเนาะ
จะร้อนจะหลังได้มั้ย
แม่น เพื่อแต่
มีห้องมีคาราโอเกะมีอย่างนี้
อ๋อเหรอ มีห้องจัดงานเลี้ยง
มีนะเจ้า
โอ
เจ้างาน้เลี้ยงงานประชุม
ได้หมด
ใหญ่
ไง
น้อย
น้อยอ๋อ
งานแต่งงานอย่างได้หมดเจ้า
ได้หมด เออ มีตีจอดรถเนาะ
เจ้า เจ้า
บรรยากาศโดยรอบแม่น้ำ
แม่น
นี่มีอาหาร คั่วพริกเกลือ ร่มไม้ปลายนา เดี๋ยวไปงานเลี้ยงกันก่อน โอ้ น้ำ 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 น้ำใสใส คือบรรยากาศเจ้าตรงนู้นก็จะเห็นดอย ตรงนี้เป็นห้องว่าทุ่งโฮ้งเจ้าบรรยากาศดีดี อ่ะ เอฟ ซี ลอง ถ้ามาแปะลองแวะมาดูเจ้าบรรยากาศดีร่มไม้ปลายนา เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเจ้า ถึง ห้าทุ่มแม่งเจ้า มีที่พักเจ้า เดี๋ยวไปถามดูว่าที่พักราคาเท่าไหร่ บรรยากาศดีเจ้า เมืองแปะ บรรยากาศตอนกลางวันเจ้า ก็จะมีน้ำตกนั่ง เย็นสบาย แต่ถ้าฝนตกก็มีห่มนั่งตั้งในเจ้า ปุ่นหูดอยอย่างเนาะ อ๋อ น่าจะเป็นแบบข้ามไปลำปางเหรอ อันนี้เป็นห้องตุงโฮง ตุงโฮง เจ้า ลองเพลงละกะ ปุ้นปุ้นปุ้นดอยอย่างหาเจ้าปุ้นดอยอย่างหา
แล้วเหมือนว่าไม่ใช่ก็
ไป อำเภอลองกะ
ทางรถไฟเออดอย
เอาทางรถไฟเหรอ
พูดนั่นดอยพูดไม่ใช่ก็น้องว่าไหน
เออ นี่อันนี้เป็นทางรถไฟเหรอ
เออที่ปูนที่เทนี่นะ
อ๋อทางรถไฟสายใหม่นี่นะ
เออเนี่ยทางนี้
ตีมันไปจูนไปจังไห้นั่นนะ
เออเนี่ยเนี่ยมันผมทุกบ้านพุ่นสะพาย
อ๋อนี่มันทำทางรถไฟเหรอ
เออ
อ๋อติดกับทางรถไฟ พดปุ้นนอจังของปุ้นนอเจ้า
เออนี่ก็ผ่านไปบ้านปีฮะนะ
รถไฟนี่นะ
แม่คำมีแม่ลายฮะเนี่ยหันบ่
อ๋อเหรอ บ้านแม่ลาย
บ้านอยู่ในแม่คำมีมันจะลัดที่ไป ที่จากตรงห้องนี่มันจะพดไปแม่ลาย
อ๋อ แม่ลาย
ไปส่งกันสถานส่งกันเนาะ
อ๋อแล้วดอยปุ้นโลเจ้า
พูดเคนมึงร้องพูดกัน
เมืองรองเนาะไปเมืองรองจะข้ามไปลำปาง
มึงร้อง มึงร้องกัน เออพูดนะ
อ๋อไปไปบ่อยอยู่ข้ามไปเมืองรองลำปางนี่นะ
เออ
เมืองรอง อ๋ออันนี้ค่ะจะล่องตอนเย็นเนาะร่มไม้ปลายนา มอเตอร์ไซค์ห้าง มีสถานที่เด็กเล่นด้วยกว้างขวางดี อันนี้คือที่พัก บริเวณด้านหลังนะที่พักก็มี ไง มีห้องจัดเลี้ยง มีที่พัก ที่พักเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังเจ้า นัดเจอเพื่อนสังสรรค์ได้เจ้า อากาศกำลังดี วันนี้ มาแอ่วแป้สักกำเจ้า มาหากินข้าวที่เมืองแป้ เดี๋ยวเราดูเมนูก่อน นี่ไง นี่คือเมนู อาหารและเครื่องดื่ม ก็อาหารทั่วๆไปเจ้า อืม ส่วนมากก็เป็นปลาเนาะ อาหารก็ราคาทั่วๆไปเจ้า เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศโดยรอบแหมกำเจ้า เสียงน้ำตก มีสายน้ำ มีน้ำตก บรรยากาศธรรมชาติเจ้ามีเสียงน้ำตก มีต้นไม้ใหญ่ๆร่มรื่นเจ้า เย็นกำลังอากาศกำลังดีนั่งข้างนอกนี่ก็ได้หางยางเจ้าค่ะ เสียงน้ำตกโซ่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  ต้นไม้ใหญ่ ทางเข้าก็มีสองตีมีเฮียนเจ้าเอ่ย สะพาน บ้านบ้านปลายนา
คือแต่ก่อนถึงนี่ เออกำนี่กะทุกเดี๋ยวนี้ตะกอนจะได้มันเรียนกับมือเจียมมือเจียมมือเจียม
นี่อันนี้มีขายน้ำผึ้ง
จะเจียมมันจะโอนหยัง แล้วว่าถ้าบอกทิ้งรถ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 ของที่มันด้วย
ขายกาแฟ ขายเสื้อผ้าเจ้า
มันจุ
ก่อนเข้านี่
เจ้าโอ้ที่มือมันใจหูแล้วเงินที่ค้อนฟ้าที่จะไปคอดยืม
ทูโทนหมวก เตี๋ยวจ้าง
เงินที่ว่าพ่อแบบเนี้ยเขาตายกันเนี่ยเขาบ้านปันก็ได้ว่าน้องชูเรื่องเรื่องนี้พ่อน้องไม่ได้เบิกพ่อน้องใจ
กระโปรงนี่ก็หนึ่งร้อยบาทเจ้า
ว่า
ไม่แพงเลย
นี่แจมมันไป
นี่ เข้าไปดูในร้านได้
เรียกไก่เที่ยวห้องนะ
อันนี้ผ้าถุงสองร้อยห้าสิบ มีเสื้อผ้าขายด้วย ทุ่งโฮ้ง ก็จะเป็นชุดหม้อห้อม เป็นกลางเกรง ขายปลา
บ้านเรื่องอย่างใหญ่ออกมาอยู่หมู่เจ็ดแต่เดี๋ยวนี้มาอยู่ตีผัดปูเชียงขวัญแน่ขอพระแอมที่ตายที่บุคอสแน่
นี่กาแฟนี่ร้านกาแฟ นั่งถ่ายวิวถ่าย สถานที่ถ่ายรูปมีเยอะๆเจ้าเวลคัม
ลูกสาวแกลูกสาวแกได้แกแม่แม่แต่บ้านน้อยที่ท่านแน่เดี๋ยวนี้ถึงวันที่นู้นเนี่ย
นี่ก็ถ่ายรูปได้
ถึงวันเนี่ยนะ
ชอบต้นไม้นี่เขา
วัน
ต้นไม้นี่ใหญ่ดีเจ้า ถ่ายรูปถ่ายจะงาม ร่มรื่นดีเนาะเจ้า บรรยากาศดีเนาะเจ้า ห้อง
บรรยากาศร่มรื่น
ห้องพักนี่เป็นห้องพักคืนละต่อไดนี่เจ้า
ก็ว่านี่
เหรอ
เขียนท่านว่าสามร้อยห้าสิบก็
อ๋อเหรอ
ที่ท่านเนี่ยนะ
สามร้อยห้าสิบเหรอ
ประมาณอาจารย์
อ๋อ
ก็บ่รู้
มุ่งเหมือนกัน แต่เขียนที่ห้าสามร้อยห้าสิบอีกวะ บรรยากาศร่มรื่น ชิลๆ ถ้าจะมีป่านะ โอ้ฉันไปฉันไป หัวใจสู้เวนโอ้วันนี้มีงานเลี้ยงสองตีนี่งานเลี้ยง เล็กอันนี้ใหญ่ แล้วห้องพักนี่คืนละแต่ใดนี่เจ้า
อะไรนะครับ
ห้องพักที่นี่
ค่าที่พักจะเริ่มต้นสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยแล้วก็หกร้อยห้าสิบ
อ้าวเหรอ อ๋อเหรอ
อ๋อ
อืมไม่รวมอาหาร
ไม่มีอาหารครับถ้าสามร้อยห้าสิบจะเป็นโซนเก่าฝั่งเคาน์เตอร์ฝั่งด้านนู้นครับแล้วก็อันนี้ถ้าเป็นบ้านไม้ตัวนี้จะเป็นห้องละสี่ร้อยถ้าเป็นโซนใหม่จะเป็นหกร้อยห้าสิบครับ
อืม อ๋อขอบคุณค่ะ เห็นไหม เอฟ ซี เลือกได้หกร้อยห้าสิบสี่ร้อยสามร้อยไม่แพง มาได้ สั่งอาหารกินได้ตอนเย็นก็มี อ่าเพลงให้ฟัง บายเราเข้าไปละ วันนี้เรามางานเลี้ยงเกษียณ ปอเปี๊ยะสูตรนครพนม นี่น่าจะไก่
อันนี้อย่างน้องเนาะ
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวถามน้องเขามีพัก
จังได
นั่งไหนท่านก็ได้อะไรท่าน
ข้าวผัด ต้มจืด นั่งเลยเจ้า นั่งด้วยกัน นั่งด้วยกัน
นี่กันเนี่ยนั่งนี่ก็ได้ เมื่อเกยมือไม่น่า
ยายชวนนี่คืออย่าง
เออนี่ก็นี่กินน้ำล่ะ
ครับ
โอเค กินน้ำหลายอยู่
ตอนนี้บอกกินเหล้าเลย
กินน้ำหลายอยู่เอ้ย
ไก่
บ่ใส่แล้วนะ บ่ น้ำมาได้นี่
อันนี้ไก่ นี่ยำสามกรอบ นั่นพัด